เครื่องมือที่ใช้ในงานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่น ไขควงปากแบน ปากแฉก ไขควงเทสไฟ คีมรวม คีมปากแหลม และที่ขาดไม่ได้คือ มัลติมิเตอร์ ในกรณีที่ใช้มัลติมิเตอร์ วัดค่าความต้านทาน หรือการตรวจสอบวงจรไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้า มีขั้นตอนดังนี้ 1. ปรับสวิตช์ ปรับเลือกไปที่ย่านวัดความต้านทาน R คูณ 1 R คูณ 10 R คูณ 100 R คูณ 1K R คูณ 10K ตามที่ต้องการ 2. เสียบสายวัดสีดำที่ขั้วลบ เสียบสายวัดสีแดงที่ขั้วบวก 3. ทำการ zero โอห์มเพื่อปรับเข็มให้อยู่ในตำแหน่งศูนย์ ในกรณีวัดค่าความต้านทาน แต่หากวัดเพื่อตรวจสอบวงจร ก็ไม่จำเป็นต้องทำ zero โอห์ม 4. ทำการวัดหรือตรวจสอบวงจรตามต้องการ กรณีใช้มัลติมิเตอร์วัดแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ ซึ่งเป็นวิธีที่ใช้กันอยู่บ่อยๆ มีขั้นตอนปฏิบัติดังนี้ 1. ปรับสวิตช์เลือกไปที่ย่านวัดแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ 10 โวลต์ 50 โวลต์ 250 โวลต์ 1,000 โวลต์ ตามต้องการ 2. เสียบสายวัดสีดำที่ขั้วลบ และเสียบสายวัดสีแดงที่ขั้วบวก 3. ทำการวัดหรือตรวจสอบวงจรตามต้องการ